ค่ะวันนี้ทรายอยู่ที่วัดทิพย์สุคนธารามนะคะห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้ค่ะเหมือนเดิมนะคะ เรานำรถมาส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็นรถ Pajero gt plus นะคะสำหรับโปรนี้ค่ะ ลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นโปรโมชั่นแต่งรถเต็มคันนะคะ ค่ะ ก็อย่างที่เห็นอยู่ก็คือจะได้ในเรื่องของ แต่งทูโทนนะคะ หลังคาดำกระจังหน้าดำ ด้านนี้ก็จะเป็นในเรื่องของคิ้วตัว C สีดำที่เราทำให้เป็นทูโทนให้นะคะค่ะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน นะคะ มีซุ้มล้อให้ด้วย แล้วก็ของแถมอุปกรณ์ให้ครบทุกอย่างเลยสำหรับโปรโมชั่นนะคะ หากลูกค้าเป็นข้าราชการและวิสาหกิจ หรือครอบครัวมิตซูตรงนี้จะได้ส่วนลดเพิ่มนะคะ ถ้าสนใจดอกเบี้ยต่ำก็สามารถเปลี่ยนจากส่วนลดตรงนี้มาเป็นดอกเบี้ยต่ำได้ หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ทรายให้ลูกค้าดูรถ ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวยังไงทรายขออนุญาตไปส่งรถลูกค้าก่อนนะคะ บ้านลูกค้าอยู่ใกล้ๆนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ